Preview.
สวัสดีครับวันนี้ Big Media เก้าครับ พาทัวร์พาเที่ยวตอนนี้เราอยู่ที่ บ่อปลาน้าตู่นะครับ อยู่ที่บ้านท่าตะคร้อ ตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ ตอนนี้เราจะมาตามติดในเรื่องของการตกปลาวันนี้นะครับ มีหลายทีมมีหลายจังหวัด แล้วก็มีมีหลายส่วนด้วยนะครับ ก็ที่เข้ามาเปิดบ่อปลาวันแรกกันครับ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูครับผม ตามผมมาครับ พาทัวร์พาเที่ยวครับ ดูด้านหลังผมสิครับผมนี่เป็นคูคลองเลยอะเป็นสระยาวเลยครับ ตามผมมาครับ ปลาอะไรครับ
ทีมงานพีเอสกดหนึ่งตัวครับผม
ครับผมนี่ก็คือ บ่อปลาน้าตู่นะครับ อยู่ท่าตะคร้อ
จัดเลยครับไซส์สวยๆไซส์งาม อ๋อได้ข่าวว่าน้องฟิวครับได้ยี่สกไซส์สี่ไซส์ห้าน้องฟิวน้องฟิว นะวันนี้ แต่ปลาหมึกไม่ออกนะ ไม่ออกหรือว่ามันหมดแล้วก็ไม่รู้นะ โอเคครับเดี๋ยวโอจีซัง สองจุดเจ็ด เอากันนะครับอาจจะยากหน่อยนึง ใครได้จระเม็ดนับตั้งแต่นี้ไปนะ ก่อนนะครับมารับคันโอจีซังเลย จระเม็ดนะจระเม็ดนะครับผม จระเม็ดอาจจะยากหน่อยนึงแต่ยังไง
อืม
ถ้ามันผ่านเลยชั่วโมงไม่ออกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะ ยังไงออกแน่นอนนะ จระเม็ดนะครับถ้าใครได้นะเอิ้นเลยนะจระเม็ด จระเม็ด โอจีซัง สองเมตรเจ็ดนะครับกระชั้นชิด
เออ ที่คนที่จะเข้ามาร่วมต้องต้องเตรียมอะไรมาต้องเสียค่าใช้จ่ายบำรุงบ่อป่ะครับ
ก็วันนี้ วันนี้เป็นเป็นวันเป็นวันเป็นวันเหมา ตกเหมา
อ๋อ
ก็เราก็เสียค่าบัตรห้าร้อยตกได้เท่าไหร่เอาไปเลย
อ๋อ
นะครับเรา เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอะไรมากนะแต่ก็คือใช้ความสามารถบางครั้งก็มีคนได้เยอะมากได้น้อยมากเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้มีปลาทั้งหมดอยู่ที่
ครับผม
อย่างน้อยนะสามตันนะครับแล้ว
โอ้เยี่ยมครับ
แล้วแต่นักตกปลาแต่วันนี้เราเจอปัญหาว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอุปสรรคมีเยอะเช่นอย่างว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจ
ครับผม
อากาศปิด ที่จริงถ้าแดดร้อนๆจัดๆปลาจะกินดี
ครับผม
นะครับแต่ก็ยังมีให้กินอยู่ให้เรื่อยๆ
เออก็มีบ่อ มีบ่อเหมา คนคนห้าร้อยถ้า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 ไม่เหมาก็มา
ถ้าวันปกติผมจะไม่ค่อยได้เปิด ผมจะแบบว่าจัดคล้ายๆจัด meeting กัน
อ๋อครับผม
meeting กันมา meeting กันมาแค่นั้นแล้ว ทาง ทางพี่ๆนี่เขาจะติดตามทาง Facebook YouTube ผม
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็มากัน
ครับผม
มากันก็ เรามาร่วมกันสนุกสนานกันนะเกิดขึ้นแต่
ครับ ครับผมเนี่ย
แต่พรุ่งนี้ผมจะเปิดวันจันทร์กับวันอังคารก็แล้วเปิดเก็บตกอีกสองวันแต่บัตรไม่แพง
ก็ เปิดเช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่เปิดแปดโมงเช้าครับบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม
สิ่งที่เตรียมมาก็คือคันเบ็ด
คันเบ็ด
คันเบ็ดเหยื่ออุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาแต่ถ้าไม่มีก็มาซื้อทางเราได้
อ๋อ
ทางทางเราก็มีจำหน่าย
ครับผม
นะมีจำหน่ายให้เลือก
แล้วมีการประกวดปลาด้วยใช่ไหมถ้าใครได้ปลาใหญ่ปลาอะไรก็
อ่า
ก็ทางบ่อก็จะมี
ไอ มีมีรางวัลแบบว่ารางวัลปลอบใจคอยแจกให้
มีมีมีรางวัลปลอบใจให้ด้วย
ใช่บางครั้งเขาตกปลาเขาอยากได้คันใหม่ๆเราก็หา
สู้ชีวิตอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ทำหลายอย่าง
บิ๊กมีเดียเก้า
ครับ
ร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวลองดู
ผมครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ครับผมวันนี้บิ๊กมีเดียเก้าครับพาพาเพื่อนๆมา เกาะติดครับ บ่อปลาน้าตู่ บ้าน ท่าตะคร้อตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับวันนี้ก็ได้ ต้อนรับ มืออาชีพ เกี่ยวกับในเรื่องของการตกปลานะครับ ก็ถ้าถ้าที่ผมดูคร่าวๆก็น่าจะประมาณ สองสองสามร้อยคนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์ กับเจ้าของบ่อนะตู่บอกว่าได้ลงปลา ประมาณสามตัน สามตัน
ก็แจ้งให้ทราบนะพรุ่งนี้นะมีลูกค้าโทรถามนะครับที่เขา เขายังไม่ได้ไม่ได้มาตกวันนี้เขาถามว่า เอ่อ เก็บตกไหมผมบอกเก็บนะเก็บสองวันนะครับบัตรร้อยเก้าเก้านะครับตกเท่าไหร่เอาไปได้เลยนะครับผม นะเขาถามว่าวันนี้ปลาออกดีไหมผมบอกว่า ถ้าผมดูแล้วก็ประมาณห้าร้อยโลเนาะจากสองตันนะเนี่ยเนี่ยไม่ดีตรงไหนเนี่ยเห็นไหม ไม่ดีตรงไหนเนี่ยฮะ นะ อร่อยมาก นะ วันนี้คือปลามันเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไงใช้คีบใช้หากินนะครับนะ ก็โอเคนะปลายังเหลือเยอะนะครับปลายังเหลือเยอะผมบอกตรง นะครับ นะพรุ่งนี้บัตรร้อยเก้าเก้านะครับ
จะใช้เหยื่ออะไรครับ ขออภัยครับ
ก็
ใช้ใช้เดอะชาร์จครับ
ให้นักตกปลา
เอาจาก Big Media เก้า YouTube
เป็นคนพูดเองแล้วกันว่าปลาออกเยอะไม่เยอะแต่ผมบอกแล้วว่าวันนี้ออกไม่เยอะนะครับ
ขอลองดูดิพี่ เอออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอขออนุญาตครับ โอ้โห
นั่นเป็นขนมปังครับตัวเกี๊ยวชิ้นครับ
อ๋อครับผม
ปลากินเป็นความสุขมากวันนี้นะ
นี่ก็เป็นสูตรลับของ ทีมนี้นะครับ
ก็ น้ำบตจัดหนึ่งตัวครับผม
เออฝนตกมากวันนี้ครับ
ไซส์สวยๆครับ
ฝนตกก็เป็นอุปสรรคแต่ไม่
ถ้าพรุ่งนี้เรามาร่วมสนุกเจอได้เลย
แต่ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของการตกเบ็ดนะครับ
นะ
นี่
เสียงอะไรเพราะๆอยากกินน้ำโค้กก็บอกกันเด้อ นะ
ข้างในนี้นะครับก็มีปลาลงปลาประมาณสามตันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตาม
นี่ป๋าบอกว่า ถ้าไม่ได้เช่าที่อยู่ข้างพี่บุญนี่แย่
สวัสดีพี่ มาจากไหนครับ
แม่สอด
โอ้โหไกลเนาะ
แย่
ครับผมจาก Big Media เก้า YouTube ครับ อ่า แล้วมากับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
ทีมเลยใช่ไหมฮะ ทีมแม่เขาบนทีมแม่สอดจะอยู่ใน
อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับเราต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ชุดเสื้อเขียวนี้ใช่ไหมครับ เสื้อเขียวลายหนึ่งสองสามสี่
พี่แนวพี่แนวว่าไงพี่แนวใช่ไหมพี่แนวเปล่าไม่รู้นะ
ห้า ครับผม แต่มันก็คุ้มนะครับทีมละห้าร้อยนะพี่เนาะ
อากาศมันกดแล้วครับโห แล้วครับผม
ครับ แล้วก็
ก็พรุ่งนี้ก็มาต่อยนะครับ
กดแล้วครับกดแล้ว
ใจรัก
ครับผมก็มันมีความความสุขถือว่าเป็นกีฬาด้วยนะครับ
กดแล้ว
ครับผม
กดแล้ว
ขออนุญาตถามว่าตกได้ประมาณกี่ตัวแล้วครับ
ไม่รู้เลย
แต่แต่ได้ใช่ไหมครับ
ก็พอได้
ครับผม ขอขอบคุณนะครับเป็น
กดแล้ว
ครับผม
กำลังใจให้กับทีมแม่สอดสู้ๆนะครับ
ครับ
ยังไม่ยอมนะ
ครับผม
นี่กับเฮียของครับผม
อย่าลืมนะใครได้จระเม็ดมารับได้เลยนะครับจระเม็ด ง่ายๆ
โอ้โหทีมนี้ได้แล้วครับ
เอาละครับแหมถ้าทางตัวนี้ไม่ใช่ปลานิลแล้วครับน้องเอฟ
จากบิ๊กมีเดียเก้าครับโอ้โหสุดยอดครับ
ปลานิลเกินหกขีดรับไปเลยนะครับผม
แต่คุ้มนะครับเนาะ คุ้มครับ
การโอจีสัน
ทีมละห้าร้อย แล้วก็มาถึงช่วงนี้นะครับผมก็ที่ทาง บ่อปลาก็ได้เปิดเพลง คลอคลอไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะครับก็ผมก็กลัวที่จะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ผมเลย ที่จะมาพากย์เองแล้วก็เอาดนตรีประกอบเองแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาในบ่อปลาน้าตู่ที่บ้านท่าตะคร้อตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากก็สามารถที่จะเอาบัตร สามารถจะมาซื้อบัตรนะครับที่ตรงหน้าบ่อปลาเลยเนี่ยหรือว่า พร้อมกับเตรียมในเรื่องของเบ็ดตกปลาอาหารมาด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนหรือว่านักตกปลาทั้งหลายที่ยังไม่มีเบ็ดนะครับที่หน้าบ่อปลา น้าตู่ ยังมีเบ็ด เบ็ดจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆก็สามารถที่จะมาซื้อที่หน้าบ่อปลาเลยนะครับเช่นอาหารเครื่องดื่มเราก็มี บริการด้วยนะครับโดยทีมงานบ่อปลาน้าตู่นั่นเองนะครับอยู่ที่ประดาวังเจ้าไม่ใกล้ไม่ไกลจากอำเภอเมืองจังหวัดตากก็ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดตากประมาณ ก็ประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบโลนะครับผมก็ก็ประมาณนี้นะครับนะ หาหาง่ายแล้วก็ บ่อบ่อปลาก็สะอาดสะอ้านนะครับผมก็มีทีมงานมามากมายแล้วก็สำหรับใครที่จะมารายเดี่ยวนะครับก็ได้นะครับคนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนาะก็ติดต่อทีมงานน้าตู่ที่ ตรงท้ายๆคลิปผมจะมี เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผม แล้วก็มาถึงจุดนี้บ้างนะครับ ก็ทีแรกผมว่าจะรันไป แต่ก็หลังจากพอมาตรวจสอบแล้วก็เป็นเพลง นะครับของสิริพรอำไพพงษ์ในเครือของแกรมมี่โกลด์ก็เลยตัดสินใจที่จะพากลง แล้วก็เอาดนตรีฟรีลิขสิทธิ์นะครับมาจาก YouTube ด้วยนะครับผมก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะ บ่อปลาน้าตู่นะครับตำบลประดังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด แปด สอง แปด สอง นะครับย้ำกันอีกทีนะครับส่วนใครที่จะไปตกเบ็ดนะครับก็ติดต่อที่น้าตู่นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด แปด สอง แปด สอง นะครับหรือว่าจะไปเป็นทีมหรือว่าหรือว่าจะไปเป็นรายบุคคลพาพาครอบครัวนะครับไปพักผ่อนประจำสัปดาห์วันหยุดนะครับก็สามารถจะไปตกปลา ได้ที่บ่อปลาน้าตู่ตำบลประดังอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนั่นเองนะครับผม ถ้าไปเป็นทีมก็ทีมละห้าร้อยนะครับผมคุ้มสุดๆแอดบ่อปลาน้าตู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ในส่วนของบริเวณ บ่อปลาน้าตู่ก็เป็นสะอาดสะอ้านนะครับผมก็วันนั้นที่ผมไปก็ สัมภาษณ์น้าตู่น้าตู่บอกว่าลงปลาสามตันสามตันก็ประมาณ สามพัน กิโลนะครับผมก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ ครับผมในช่วงวันนั้นก็น้าตู่ก็ได้เปิดเกมด้วยนะครับบอกว่าถ้าใครที่ได้ตกปลาประมาณ เกินห้าเกินห้าขีดขึ้นไปนะครับผมก็ทางบ่อปลาน้าตู่ก็มีกิจกรรมมีของชำร่วยมีคันเบ็ดใหม่ๆแล้วก็ของรางวัล มามาแจกอีกด้วยนะครับเนาะ แล้วก็วันนั้นที่ผมไปนะครับโอ้คนเยอะมากเลยครับผม แล้วก็ท่ามกลางฝนตกปล่อยๆนะครับผมแต่ก็ไม่ร้อนมากนะวันนั้นนะ ประดัง อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ
โอทีซังเหลือคันคันสุดท้ายนะครับ
นี่เป็นบ่อ
นะ
ที่ก่อสร้างขึ้นเองนะครับนี่แถวยาวเหยียดเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา
แถวยาวเหยียดเลย
อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะ เกินหกขีดเหมือนเดิมจัดไป อ่ะเริ่มเลยเกินหกขีดเหมือนเดิม เกินหกขีดเหมือนเดิม หกขีดหกขีดหกขีดเจ้ามา เกินหกขีดโอทีสั่งรับไปเลย ช่างก่อนได้เปรียบนะหกขีดนะหกขีด เบอร์หกขีดนะครับมาช่างก่อนได้เปรียบ โอ้โห หนาเปิดเลยถึงไหมเอาลองดูครับทีมงานเฮล่าครับ ตัวหนานะแต่สั้นไปหน่อยครับ โอ้โห ไม่ทันนะครับไม่จุ่มครับไม่จุ่ม ไม่จุ่มไม่จุ่ม ทีมงานบ่อเสียเก้าครับ
ลุ้นมากเลยนะครับ
เพชร
ปลาปลาเยอะมาก
พ่อบอกให้จุ่มน้ำเลยแล้วเพชรเลยนี
ก็เมื่อกี้นะครับผมน้าตู่ก็บอกว่า
่
ได้ลงปลาประมาณสามตัน
จุ่มแบบลวกก๋วยเตี๋ยวเพชร
หลากหลายสายพันธุ์
ลูกบอกว่ากลัว
ปลาปลาหลากหลายชนิดนะครับผม
กลัวจะตก ปล่อยแล้วมา
ก็ตกเป็นทีมทีมละห้าร้อยบาทนะครับผม
โอเคผมวางออกเลยครับผม
ก็ทีมของคุณจะจะมากี่คนก็ได้นะครับผมครับ
เพชรว่าไงเพชร พ่อบอกให้จุ่มไม่จุ่มนะครับห้าสองเอาปลาไปด้วยนะ
ก็เข้าเข้ามานะครับ
ไม่ทัน
แล้วก็แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะมีการเปิดบ่อปลาอยู่ที
มาเลยครับมาเลยครับผม
่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทต่อคนนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ
ลง
ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่อง
แค่เกินหกขีดรับไปเลยครับ
ต่อการตกเบ็ดก็ได้
หาไม่ยากหาไม่ยาก โดนอีกแล้วครับผม มาครับผม อีกเซฟครับทีมงานสหายพบพระหรือเปล่าทีมงานแม่สอดครับแม่สอด มาขอแค่เกินหกขีดนะหกขีดหกขีดหกขีด มาแล้วเกินหกขีดหกขีดนะหกขีดนะหกขีดนะครับมามีแน่นอนนะดูดูแล้ว หกขีดว่าไงครับ หกขีดไหมบิ้วเอ้ย <laughs> หกขีดนะมาให้ไวนะจ๊ะ มาให้ไวนะจ๊ะ มาเลยครับมาเลยครับ วันนี้หนาแต่บางนะผม เออเนาะก็ว่าไปว่า <laughs> งงนะใหญ่แต่บางครับพี่ <laughs> สงสัยสงสัยเมื่อคืนนอนดึกครับ
วันนี้ฝนตกเป็นอุปสรรค มากเลยนะครับ
ห้าแปดนะจุ่มไม่นานนะครับนะ หนาแต่บางตอนนี้เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยครับใหญ่แต่บางครับพี่ <laughs>
คนเยอะมากครับ
ซื้อเข้ามาได้นะเราเบียร์ น้ำแข็งฟรีฮะน้ำแข็งฟรีมีมีเยอะน้ำแข็ง อ่ะ หกขีดหกขีดมันยากไปผมขอห้าขีดแล้วกัน มาเกินห้าขีด
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าวันนี้นะครับ
<laughs>
มีหลายคนก็ได้น้อยนะครับบางคนก็ได้แค่สามตัวยังมีนะครับแล้ววันนี้
เออน่าจะช่างเนาะครับปลาสวายฮะ
ถือว่าปลาขึ้น
อ๋อเขาเอาปลาปลานิลครับตอนนี้
ห้าร้อยโลผ่านเปล่านี่ผมยังไม่แน่ใจนะ
เกมปลานิลครับ
ครับผม
เดี๋ยวต้องดูตาช่างมาครับมาแล้วครับผมขอเป็นแค่ห้าขีดนะห้าขีด มา ตัวแรกมาดูตัวนี้ครับผมแหมเข้าทางนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับเลขห้าเลยครับผม สาม สี่โอ้โหไม่ทันนะสี่ สามนะครับผม โอเคขอเป็นเลขห้านะ นะห้าขีดละห้าขีด ยังอยู่ยังอยู่
เตะเลยอะเขี่ยเขี่ย เขี่ย
มาเลยครับมาเจาะเลยครับผม
แสดงว่า
นี่ครับ
ชอบมันชอบเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ด้วยปลานิลด้วยครับป๋าบอกครับ ช้าช้าไปเลยป๋า
วันนี้บิ๊กมีเดียนะครับ อำลาเพื่อนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้จากลากัน ที่บ่อปลา น้าตู่นะครับท่าตะคร้อประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับวันนี้สวัสดีครับ
Preview.